อันนี้ไอเหนือ เออไอเหนือ ไอเหนือ ยายแอนนั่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 น นั่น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  นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวเจอเสียบัวเสียบัวเรา คลิปที่สองแล้วนะ โคตรเท่อะดูใส่ดีแน่แว่นอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปได้ไกลอ่ะ เออนี่ บาทจะบรุกอะไรเนี่ยเพราะว่า มีเด็กเรื่องธรรมดาครับ อืม เออ แรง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  โอ้โหโคตรเร็วอ่ะเฮ้ยบัวหายไปไหนวะ หายท่านหายอย่างบัวหายอ่ะเนาะ ใส่ปะใส่ปะ ใส่ใส่เนี่ยอันนี้ ใส่เนาะลองใส่ดอก นูนนูน ครับ เออไปเคลียร์ไปเคลียร์เด้อ เอา เอาเนื้อเนื้อเนื้อไปเคลียร์เขาเหนือ เออเนื้อเคลียร์นั่นบัวเคลียร์นี่เอา เคลียร์มูคนนี้ เอาพี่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 บอลเนื้อเนื้อไปต้องไปเนี่ย เฮ้ยร้านพี่เอาพี่เออพี่เลยเออ เอาพี่แล้วพี่แล้ว เอาพี่เอาพี่เอาพี่ เฮ้ยเสียบัวเรา ไปแล้วเอาแล้ว แรงเกินแรงเกิน แรงเกิน บัวน้องเหนียวมาแล้ว แล้ว มาเรียงยังกับใจ มามาอีกมาอีกมาอีก เอาเนี่ยเอาสั่งกองเสียว มาแล้วรถแรงเกินจะแซงไหมเนี่ย แซงแล้วแซงแล้วแซงแล้ว อ่าอ่า อ้าวเนื้อให้ไม่ใช่ป่ะ อ่ะสบายนะสบายนะสบายนะเอาตัวกลัว อ่ะใส่ใส่ ได้ปะได้ปะ เกี่ยวกันปะ เก่งจังกับชาย มึงจะติดร้านแล้วปะ ขอแว่นเนาะขอแว่นเนาะ ตบดาบพี่เดียวอย่าไปตบ บัวแห้งบัวแห้ง มันใส่หนักอยู่เลยดิ โอ้ยเขาเขาอยากอันนี้เขาอยากเขาอยากให้น้ำเอาเดี๋ยวนี้เขาได้เหนือ เออชิ้นเขาเนี้ย แม่ โหได้ขี่ว่ะ ขี่ขี่แน่ขี่แน่ เออขี่แน่ขี่เขาแน่ ขี่มูเขาแน่ เออ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แรงเกินแรงเกิน แรงแท้ ได้เหนือเก็บเลย เหนือเก็บข้าวเหนือ เก็บข้าวเจ้าของเลย เออ มันแห้งแล้วผมไม่ดอก ตำตำตำ อ่าพี่เหนือมาแล้ว ว้าว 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 นั่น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  นั่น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  ครับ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  บ่ไปดอกพี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวอันหนึ่งก็มาแล้วเนื้อนี่เนื้อมานี่เนื้อ โอ้ บักเนื้อ คือดี ลุกขึ้นลุกขึ้นไม่เจ็บดอก เดี๋ยวน้องไปตามลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เนื้อก้อนเนื้อ เนื้อน้องที่ตามลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นลุกขึ้นน้องที่ตาม ไปแล้วครับ คนไทยเงือแตกคนเลยเนี่ยครับผมอยากจะบอกอยู่ตัวนี้
แล้วกินข้าวเสร็จแล้วบ่
โอ้ต่ำต่ำต่ำแรงพูดแรงพูดแรงพูด เฮีย โอ้ยยอมเลยวะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊กี้ให้ได้เจ๊กี้ให้ได้บ่ เจ๊กี้ให้ได้บ่ ได้บ่
อืมชี้
เอาได้อีกด้วยล่ะ ไม่ได้หรอก
แข่งแข่งอยู่เดียวแข่งอยู่เดียว
เฮ้ย
แนวหลับแนวแล้ว มองก้อยมองทางคันนี้ เหนือ
โอ้สิ่งอะไร
เอาแล้วเอาแล้ว
เนื้อเนื้อเล่นเยอะโลก
เออละเออละเออละ
เดี๋ยวครับ
แต่นี่ยังเนี่ยเห็นแน่
เย็นหายเลยของดีเลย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 
เลยยังไงเหนือ เอาครับไปยืนจิตใจ
มานี่อ๋อ เดี๋ยวแน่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 นำ
ไม่ให้ ตันนั่นนั่นนั่น
อย่าหายอย่าหายอย่าหาย
มานี่มานี่มานี่
เป็นสิ่งของสำคัญ
ถ้าน้องนี่ถ้าน้องนี่ เออขี่จักรยานของเขาเนี่ย เขาอุตส่าห์จักรยานให้ได้ดี
เมื่อแล้วครับเมื่อแล้วครับเจ็บขาแล้วครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วบัวพอแล้ว
เมื่อแล้วครับ
พอแล้วพอแล้ว
ไฟปอ
โอ้โห ด เออพอแล้ว
เมื่อยเมื่อย เมื่อยเมื่อย เจ็บแห้งแน่เมื่อย
เมื่อย
เจ็บขาแห้งนี่
พอแล้วพอแล้วพี่เหนือพอเมื่อยแล้ว ปอยังเหนือไม่ใช่เหนือ เออเหนือ เหนือ เหนือเมื่อยแล้ว เหนือเมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วครับเมื่อยแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอเอาแล้ว เล่นเล่น เล่นเล่นผู้เดียวเลย เล่นผู้เดียวเลยเออเล่นผู้เดียวเลย
ตัวอย่างไร
ขี่ผู้เดียวขี่แห้งเด้อ เออขี่เฮ็ดยังหน้าเขาทำอ่ะ
ชื่อเห็นแบบตัวนี้บอแบบเลโก้
โอ้ ขยะขยายพี่อันเนื้อนางนะ
ไปดี มานางเมื่อย
ไม่นั่ง
โอเคมานางมานาง
ไม่นั่งไม่นั่งไม่นั่งพี่เหนือเหนื่อย พี่มานั่งดอกเหนือเหนื่อยแล้ว
สิเป็นลมตาแล้ว
อืมเนี่ย พี่เหนือเหนือ เออมาเสียวไอ้น้อ อืมเสียวไอ้น้อ เหนือเมื่อยแล้วเหนือเมื่อยแล้ว
เมื่อยเมื่อย
พี่เมื่อยแล้วเลยพี่เมื่อยแล้ว นี่เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เอ้า
ขี่กันเลยวะเยอะ
มีหัวโตคน
อ่าแล้วขี่อื้อเขาจะขี่
แล้วมือคนโตคนหายไปไหนครับมัน
เนี่ยเนี่ย อืมขี่เนี่ย ปอหยังเหนือ ปอบอยู่ปออยู่บ้านพูน สิไปหาปอบอสิไปหาไอไอปอนะ อ๋อสิไปหาไอปอบอ อันนี้ไอเหนือ เออไอเหนือ ไอเหนือ ยายเบี่ยงพี่เอาอีกไอเหนือขอเขาอยู่ไอเหนือ
มานี่ เฮ้ย
ไอเหนือเอาไอเหนือ ไอปอไอสิทธิ์ไอเสก
เฮ้ย
อืมมันคักนะพี่น้อง ถึกใจ
เอ้บัวยาวไปเล่นเด้อ ของดีนะนี่ของดีนะนี่
นะครับ คลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องสมชัยครับ ไม่รู้คุณหน้ากล่อง
ผมใส่
เจ้าบุบานสวัสดีครับ